มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
วันที่ฟ้ารามส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนพ้นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
คือ สิ้นกำเนิดนั้นสถิตสถาน
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ไว้
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
วันแตกสลายีดับสิ้นไปใน
วันนี้เรามีธรรมะ
จากใจ
เรามาพบพระศึกษาชีว
ทิ้งทุกีสิ่งมาเข้า
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ไปแห่งไหล
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
รอยสด
ธรรมจารีสุขังเสติ
แล้วจึงได้
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
ใจหนทาง
ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
ที่จะ
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ที่
ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันศีล เป็นวันพระ เป็นวันสำคัญของเราชาวพุทธ เป็นวันที่เราจะต้องทำคุณงามความดีเป็นพิเศษ ถ้าใครทำคุณงามความดีมากก็จะได้มาก ทำน้อยก็จะได้น้อย ในทางตรงกันข้าม ถ้าทำบาปทำอกุศล ทำน้อยก็จะได้มาก ทำมากก็จะยิ่งมากยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้น เราต้องสำรวมจิตสำรวมใจตั้งจิตตั้งใจ ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญเอาเถิด เราจะทำความดีทางกายทางวาจาและใจ จะไม่ให้พลาดโอกาสเป็นอันขาดอย่างน้อยที่สุด เราต้องทำให้ครบบำเพ็ญทาน รักษาศีลเจริญภาวนา เพื่อเป็นเสบียงบุญ สั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีไว้ ทำไว้สั่งสมไว้ทีละนิดทีละหน่อย มันก็จะมากไปเองเหมือนกับฝนนะเหมือนกับฝนที่ตกลงมาแต่ละวันแต่ละวัน จริงๆมันก็ตกไม่เยอะหรอก ตกทีละนิดทีละหน่อยนะ ตกทีละนิดทีละหน่อย แต่ว่าตกอย่างต่อเนื่องนะก็เต็มท้องไร่ท้องนา เต็มห้วยเต็มหนอง เราทำบุญก็เช่นเดียวกัน เราก็ทำทีละเล็กทีละน้อยสั่งสมไปทีละน้อยทีละน้อย เป็นการขัดเกลาอุปนิสัยใจคอของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่าโลกทุกวันนี้ เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะ โลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปมันร้อนมันรนปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโลกมากมาย นะโลกนะมันมีอยู่สองอย่างโลก อย่างแรกที่เรียกว่าโอกาสโลกหรือโอกาสโลกนะ โลกคือแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่นี่มันงดงามด้วยสภาพภูมิศาสตร์ต้นไม้ สัตว์สาวาสิ่งต่างๆนะนี่โลกอย่างประเภทแรกเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกถ้ามีปัญหาก็คงจะเป็นปัญหาจากธรรมชาติ ฝนตกแดดออกภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหวเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป โลกอย่างที่สองคือสัตตวโลกนะโลกคือหมู่สัตว์ซึ่งอาศัยอยู่นี่ นอกจากสัตว์เดรัจฉานต่างๆแล้วก็ยังมีมนุษย์นี่แหละมนุษย์ นี่ถือว่าเป็นผู้สร้างผู้ทำลาย นะมนุษย์นี่ถ้าขาดศีลขาดธรรมนี่ก็จบเลย คำว่าจบนี่ ไม่ใช่ว่าจบในทางที่สวยงามนะ คือจบก็จะพากัน ทำร้ายกันนะเข่นฆ่ากัน ลักขโมยกันประพฤติผิดคู่ครองของคนอื่นลูกเมียใครไม่สนใจละ ก็จะ ทำการหลอกลวงกันแล้วก็ประพฤติผิดทำให้เสียสติสตังไปนะถ้าคนเสียสติก็สตังก็ไปในก็ขาดไปในตัวเลย ก็เลยเกิดอันตรายเกิดขึ้นในโลกเกิดสงครามเห็นไหมเกิดสงครามกันต่อสู้กันยังไม่หยุดไม่หย่อนข้าวของราคาแพงมีการโกงกัน นะ ไม่ได้เลือกชั้นวรรณะกันนะเดี๋ยวนี้เนี่ยในวัดในวาก็ถูกโกง ถูกโกงเหมือนกันโกงยังไง หลวงตาไม่ใช่หลวงตาที่นี่หรอกหลวงตาที่อื่น ท่านเจ้าคะนะ ดิฉันจะเอาผ้าป่ามาทอดนะจะเอากฐินมาทอดนะ ขออนุญาตตราวัดไปปั๊มซองไปพิมพ์ซองนะแล้วก็ขอค่าซองด้วยนะ ไปหมดเลยทั้งค่าซองทั้งตราวัดไม่เหลือให้ไว้เป็นที่ระลึกเลยเอาไปหมดเลยนะก็ไม่มาทอดหรือมาหยิบยืมข้าวของในวัดในวาอย่างนี้ก็ไม่เอาคืนมาหรือบางทีมาทำบุญ เหมือนมาทำบุญเนี่ยแต่ว่าแต่งชุดสวยงามนะ เหมือนกับคนที่คนดีๆทั่วๆไป แต่สุดท้ายก็ มาทำอะไรในวัดไม่ดีไม่งามในวัดมาเอาข้าวเอาของมากอบมากวยเอา นะพอถึงเวลาที่จะเอาอาหารหวานข้าวก็เอาตักใส่ หม้อใส่ ภาชนะต่างๆไปคนเดียวเลยเนี่ยไม่แบ่งเพื่อนอย่างนี้ก็มี นี่คือ คนทุกวันนี้ไม่มีความละอาย ไม่ได้ละอายชั่วกลัวบาปก็ทำบาปทำกรรมไปมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะ ไม่เหมือนแต่ก่อนสมัยก่อนนี่พ่อแม่เราสอน นะไปวัดไปวาให้ระมัดระวังนะลูกนะระวังจะบาปเราคำว่า บาปนี่เรากลัวเลยทุกวันนี้ไม่กลัวบาปนะปลาในวัดในสระในวัดก็มาช็อตเอาเลย หลวงปู่หลวงพ่อไปห้ามอ้าวมาช็อตปลาในวัดทำไม เอาไฟมาช็อตหลวงพ่อมรณภาพข้างบ่อสระข้างบ่อปลาเลยอย่างนี้ ก็มีนะก็มีเยอะแยะ ไม่ได้คิดถึงบาปบุญคุณโทษเรียกว่าขาดธรรมะ ถ้าเรามีธรรมะแล้วนี่ โลกเราก็จะน่าอยู่ก็จะปลอดภัยก็จะเกิดความสงบเลย ธรรมะอะไรที่มันคุ้มครองโลกทำให้โลกเราที่ร้อนวุ่นวายนี่จะสงบร่มเย็นได้ท่านเรียกว่า โลกปาลธรรมโลกปาลธรรมธรรมะคุ้มครองโลก ธรรมะคุ้มครองโลกถ้าเรามีธรรมะนี้แล้วนี่ ไม่ต้องมีทหารไม่ต้องมีตำรวจก็ได้ทุกคนก็จะมีจิตสำนึก มีจิตสำนึกที่ดีที่จะไม่ล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพของกันและกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านชีวิตทรัพย์สินครอบครัวลูกเมีย ไม่ได้มี จิตที่จะไปทำทุจริตทำบาปทำกรรมอย่างนั้นเลยไม่มีเลย ท่านเรียกว่าโลกปาลธรรมมันมีอยู่สองข้อเท่านั้นแหละท่านทั้งหลายถ้าเรามีสองข้อนี้แล้วนี่ศีลเราจะสมบูรณ์ธรรมเราจะสมบูรณ์ทันทีเลยนะ ศีลที่เรารักษาไม่ว่าจะเป็นศีลห้าของญาติโยมทั่วไปหรือว่าของอุบาสกอุบาสิกาของพระของเณรก็จะสมบูรณ์บริบูรณ์เลยนะถ้ามีสองข้อนี้นะอะไรบ้างหนึ่งหิริละอายชั่ว ละอายที่จะทำความชั่ว สองโอตตัปปะ เกรงกลัวต่อบาป กลัวบาปกลัวบาป หิริโอตตัปปะนี่สองอย่างนี้ นะหิริโอตตัปปะถ้าเรามีหิริโอตตัปปะปลูกฝังไว้ ฝึกไว้ ไม่ให้มันเกิดให้มีขึ้นในจิตในใจเราเนี่ยเราจะไม่กลัว เราจะไม่กล้าที่จะไปทำบาปเลยแล้วก็จะไม่กลัวที่จะทำคุณงามความดี หิริละอายละอายชั่วละอายบาปละอายยังไง ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับไม้ท่อนหนึ่ง ไม้ท่อนหนึ่งข้างหนึ่งมันหล่นลงไปในคูถในอุจจาระ นะอีกข้างหนึ่งมันอยู่ข้างบน ถ้าเราจับเราก็จะจับข้างบนทำไมไม่จับข้างล่างนะเพราะว่ามันเปื้อนอุจจาระรังเกียจนะ รังเกียจบาปรังเกียจของสกปรกนี่คนที่มีหิริอยู่ในใจก็จะรังเกียจบาปไม่อยากจะทำบาป ไม่อยากที่จะไปละเมิดนะละเมิดชีวิตข้าวของไปทำร้ายทำลายไปลักไปขโมยไป ฉ้อโกงนะคนอื่นละอายแก่บาป ละอายบาป คนที่จะ ไม่คนจะมีโอตตัปปะนี่ก็เหมือนกันกลัวบาปเหมือนกันกลัวบาปเหมือนกับเหล็กเนี่ย เหล็กที่มันเผาไฟ เหล็กที่มันเผาไฟมันร้อนมันร้อนอยู่ทำไมให้ไปจับก็ไม่ไปจับว่ากลัวร้อนเนี่ยกลัวร้อน อันนี้ก็เช่นเดียวกันคนที่ไม่กล้าทำบาปทำกรรมต่างๆก็กลัวผลของบาป กลัวคนติเตียนนะกลัวคนติเตียนกลัวบาปกลัวกรรมกลัวติดคุกติดตารางเนี่ยก็ไม่กล้าทำบาปนี่เราถ้าเราปลูกฝังให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ได้อย่างนี้แล้วเนี่ยอุ้ยสุดยอดเลยสังคมเราจะสงบร่มเย็นเลยทำยังไงถึงจะหิริถึงจะเกิดขึ้นในจิตในใจเราได้ มันต้องมีสิ่งระลึกถึงนะระลึกหรือว่าคำนึงถึงหนึ่ง ระลึกถึงเชื้อชาติ หรือครอบครัววงตระกูลของเรา วงตระกูลของเราวงตระกูลของเราก็ไม่ธรรมดา ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นพระราชามหากษัตริย์แต่ว่า วงตระกูลของเราไม่เคยทำความชั่วเลยไม่เคยไปคดไปโกงใครมา เราจะไปทำบาปทำกรรมไปฆ่าเขาไปลักขโมยเขาไปคดไปโกงไปประพฤติผิดลูกเมียของคนอื่นมันจะดีหรือมันจะไม่เสียวงตระกูลหรือเนี่ยละอายนะละอายกลัวมันจะแปดเปื้อนต่อวงตระกูล ตัวเองครอบครัวตัวเองนี่ระลึกถึง วงตระกูลตัวเองระลึกถึงครอบครัว ละอายถ้าจะมีใครมาบอกว่าคุณพ่อเป็นคนขี้ขโมยคุณพ่อเป็นคนขี้โกงนี่กลัวลูกมันจะละอายนะลูกมันก็อายนะเนาะ ลูกอายเนี่ยว่าพ่อติดคุกติดตารางนี่อายเพื่อนไม่อยากไปโรงเรียนแล้วนี่แหละให้ระลึกถึงครอบครัวไว้ อย่างที่สองพระท่านสอนบอกว่าให้ระลึกถึงวัยของเรา วัยของเราอายุของเราอายุเราก็ปูนนี้แล้วเนี่ยเราไปจะไป ฆ่าเขาโอ้ยถ้ามันติดคุกติดตารางเนี่ยตายในคุกเลยไปลักไปขโมยของคนอื่น นี่หลวงตาเคยเห็นเนี่ยคุณตาท่านหนึ่งถูกกล่าวหาว่าไปลักทองสร้อยทองญาติพี่น้อง คุณตาน่ะตำรวจมาเต็มเลยนะเจ้าของทรัพย์เขาแจ้งตำรวจตำรวจมาเต็มเลยคุณตานี่ หน้าซีดเผือดไปหมดเลยโอ้ยกลัวนะกลัว ถูกกล่าวหาอย่างนั้นเพราะว่าแก่แล้วกลัวจะไปตายในคุกถ้าเกิดจับ ตัดสินโทษอะไรต่างๆคิดไปสารตะต่างๆนานา นั่นให้คิดถึงวัยของเรา ว่าเราก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว เราจะไป คุยสาวที่อายุยังน้อยๆอยู่มันจะดีหรือรุ่นลูกรุ่นหลานน่ะ เห็นหลวงตาเคยเห็นในออกทีวีเนี่ยคุณตาอายุตั้ง 70-80 แล้วได้ ได้เมียได้หรือได้ภรรยาเนี่ยอายุแค่14 15เพิ่งจบม.3 เพิ่งจบม.3 มาเนี่ยโอ้ยนะไม่คิดละอายบ้างเลยเหรอนี่ว่าตัวเอง ปูนนี้แล้ว อายุปูนนี้แล้วนี่ไปเอาลูกเอาหลานมาเป็นเมียอย่างนั้นนะ ไม่คิดละอายแสดงว่าขาดหิริโอตตัปปะขาดหิริอย่างมากเลยคุณตาท่านนี้นะ ไม่ใช่ว่าตัวเองเก่งโอ้ได้เมียสาวๆนั่นมาคุยอีกต่างหากนะนี่ให้คิดถึงอายุเราคิดถึงอายุเราว่าเราจะไปทำอย่างนั้นเราไม่ละอายบ้างเหรอนะ ให้คิดถึงการศึกษาของเราคำนึงถึงการศึกษาเราก็เป็นผู้มีความรู้มีการศึกษา เราจะเอาความรู้การศึกษาของเราเนี่ยไปทำบาปทำกรรมอย่างนั้นไปคดโกงไปฆ่าเขาโอ้ยด็อกเตอร์ ข่าวด็อกเตอร์ไปฆ่า ใช้ปืนไปจี้ไปปล้นเนี่ยเหมือนกับ ไปจี้ไปปล้นเขาที่มีข่าวออกมาต่างๆเราก็นึกละอายและนึกถึงนี่แหละถึงการศึกษาของเราเราก็เป็นผู้มีการศึกษาแล้วนึกถึงความดี ที่เราทำมาคือคนเราถ้ามีความดีมาโดยตลอดมาทำเสียปุ๊บนี่เสียหายเลยนะเนี่ยความดีต่างๆที่ทำมาตลอดน่ะคนลืมไปหมดเลยจริงๆมันความดีก็ยังอยู่นั่นแหละแต่ว่าคนจะลืมไปหมดเลยทำชั่วหน่อยเดียวนี่ทำบาปหน่อยเดียวนี่คนก็จะนึกถึงแต่ ความชั่วที่เราทำในปัจจุบันโอ้คนนี้มันชั่วมันชั่วมันเลวเนี่ยเขาก็จะว่าอย่างนั้น เนี่ยแล้วก็ให้ระลึกถึง ครูบาอาจารย์ตัวเองนะ เราก็มีครูบาอาจารย์มีสถานศึกษาดีๆเราจะไปทำบาปทำกรรมทำชั่วไปลักไปขโมยขึ้นลงขึ้นศาลเขาก็จะถามแหละเอาเรียนอยู่ไหน จบจากที่ไหนมาใครเป็นครูสอนนะสถานศึกษาก็ไปปรากฏอยู่ในศาลนั่นแหละบัดนี้เขาก็ถามนะว่าจบจากที่ไหนไปทำอะไรมาไปฆ่าข่มขืนเขานี่ สถานศึกษาก็เสียหายไปหมดเลยให้เรานึกอย่างนี้นึกละอาย นึกละอายว่ามันจะเสียต่อครูบาอาจารย์ต่อสถานศึกษา ของเราเนี่ยนึกถึงพระศาสดาเราก็เป็นพุทธศาสนิกชน เราได้รับการศึกษาอบรมธรรมะมาดี เผลอหน่อยเดียวไม่ได้ไปประพฤติปฏิบัติธรรมจะเสีย ผู้เสียคนไปลักไปขโมยไปจี้ไปปล้นเขาเลยเหรออะไรอย่างนี้ให้นึกถึงสิ่งเหล่านี้แหละเราก็จะหิริก็จะเกิดขึ้นในจิตในใจเราก็จะละอายเกิดความละอายที่จะทำบาปทำกรรมโอตตัปปะก็เช่นเดียวกันความเกรงกลัวต่อผลของบาปเราก็นึกถึงว่าถ้าเราไปทำบาปทำกรรมคนจะติเตียนกลัวคนจะตำหนิติเตียน ตำหนิติเตียนว่าลูกไอ้นั่นลูกไอ้นี่โอ้ยนะมันเสียหายหมดนะก็ให้กลัวคำตำหนิติเตียนของผู้คนว่า คนระดับนี้แล้วเนี่ยไปทำบาปทำกรรมไปจี้ไปปล้นเขาไปลักขโมยเขาไป ข่มขืนเขาอย่างนี้เห็นไหมเหมือนกับที่ข่าวคราว ออกมามันก็เสียหายไปหมด นะนึกถึงว่าเราจะได้รับโทษนะถ้าเราทำผิดแล้วนี่ถ้าเราไปทำกลัวโทษที่มันจะเกิดขึ้น ต้องตำรวจต้องมาจับต้องไปสืบสวนสอบสวนต้องไปติดคุกติดตารางโทษประหารชีวิตเชียวนะติดคุกตลอดชีวิต ให้นึกถึงว่าโทษที่เราจะได้รับแล้วก็ให้นึกถึงกลัว ว่าทำบาปทำกรรมแล้วจะต้องไปเกิดในทุคติภูมิ ทุคติภูมิเนี่ยคือภพภูมิที่ไม่ดีอาจจะไปตกนรกหมกไหม ลำบากนะตกนรกหมกไหมร้อนตลอดนะให้เราระลึกถึงอย่างนั้น โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปก็จะไม่เกิดขึ้นนี่แหละท่านทั้งหลาย ถ้าเราละอายชั่วกลัวบาปแล้วเราก็ จะไม่ทำบาปทำกรรมต่างๆไม่ทำความทุกข์ความเดือดร้อนให้กับตัวเราเองกับผู้อื่นกับสังคมกับประเทศชาติโลกเราก็จะน่าอยู่ไหมล่ะถ้าเรามีหิริโอตตัปปะทุกคนมีหิริโอตตัปปะก็น่าอยู่เป็นโลกที่สงบเย็น นอนก็ไม่ต้องปิดประตูไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องปิดประตูรั้วไม่ต้องปิดประตูบ้าน เพราะอะไรก็ว่าทุกคนเป็นคนดีหมดในชุมชน ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาลักมาขโมยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทุกวันนี้ถึงจะใส่ ประตูอย่างแน่นหนานะใส่กุญแจอย่างแน่นหนาก็มางัดมาแงะ นะมางัดมาแงะไปไม่ว่าจะเป็นของชาวบ้านหรือของชาววัดก็แล้วแต่เพราะขาดหิริโอตตัปปะนี่เองคนเราถ้าจะ ทำความดีก็ต้องละเว้นความชั่วด้วยปลูกฝังหิริโอตตัปปะให้เกิดขึ้น เราก็จะมีศีลมีธรรมประจำจิตประจำใจศีลและธรรมใจประจำจิตประจำใจของเราอย่างมั่นคงก็เพราะเรามีหิริละอายต่อความชั่ว โอตตัปปะเกรงตัวต่อผลของบาปที่จะเกิดขึ้นนี่แหละโลกของเราจะสงบร่มเย็นเพราะเรามีหิริละอายชั่ว ละอายที่จะทำความชั่วและก็โอตตัปปะกลัวต่อผลของบาปที่จะเกิดขึ้นธรรมะสวัสดีเจริญพร